หากฉันจะรัก รักใครสักคน เรื่องของเหตุผล สำคัญให้กว่าจิตใจ จะบอกว่ารักเพราะอยากจะรัก ก็คงไม่มากเกินไป
นอน อืมเอาไอ้อ้วนเหรอ
ไม่ได้ทิ้งงานตั้งนาน
เอา
นอน
ได้เอ๋
แต่ก็คือป๊าป๊าไม่ได้นอนแล้วนะ
อ๋อ เมื่อกี้
เอามันกลัว
มีเพื่อนมาเล่นด้วยแล้วน่ะมันเห็นเต้าเล่นด้วยกับวันเมื่อวานสิเอ๊ะเอ๊ะ
อ่ะ เอ๊ะเอ๊ะเหมือนกันเลย
ไม่มีเพื่อนเล่นอยู่เนี่ยเออ
เอา งับหน้าซะละ
เอ้ย
มีเขี้ยวอยู่สี่เล่ม อืม
หนูมีชื่อแล้วบอกสิ
ชื่ออะไรอ่ะสรุปเลยชื่อ
ชื่อเอาเวยเอาเว้ย
เอาไว้ อุ้ย
ไปหาพี่หยองเลยไป แต่ว่าจำหนูได้น่ะเมื่อวานหยองไปหยอกมันอ่ะอุ้ยหาฟ้าหน้า ไปหาพี่หยองเร็วไป
ไม่ไม่มีที่อยู่เลย
เร็ว ดูหาง หางสัตว์ด็อกแดก
อืมหางจะฟาดหน้าป๊าป๊า
วันนี้ไม่เหม็นสาบแล้ว
อาบน้ำแล้วแต่ก็มีกลิ่นเหงื่ออยู่นิดหน่อย
ป๊าป๊าหยอกทั้งวันไงใช่ไหมหาวิ่งทั้งวันนะใช่ไหม
แต่ว่าพวกบูลลี่น้องจะมีกลิ่นประจำตัวกันอยู่แล้วไง เข้าใจกลิ่นแบบกลิ่นเด็กอ้วนไหม
เข้าใจ
มันเที่ยว
เฮ้ยหนูเกี้ยว
มีคนเล่นด้วยแล้วเชื่อไหมว่าพี่ยังไม่ได้ยินเสียงน้องเลย เมื่อวานบอกให้เมื่อวานให้เมื่อวานหยองแบบหลอกให้เปล่งเสียงก็ไม่เปล่ง
ก็ไม่เป่งเหรอ
ไม่ไม่มีเสียงเลย
อืม
สวัสดีครับพี่บีบียัง
อ้าวมาอ้อนแล้ว
น้ำคว่
อันนี้คือถังน้ำเหรอ
อ่า
สวัสดีครับพี่แม่
มากันนี่กันหมดเลย
ำเร็วๆพี่แม่ง ถามเหมือนกันเลย
เฮ้ย แกงเวอร์
อ่าทำไมเธอเป็นคนแบบนี้ต้าวหยอง อ้าว
อุ้ยเหมือนกันเลย
อ
ทำไมเป็นคนแบบนี้นั่นละตัวละเท่าไหร่เนี่ย
ื ม
ไหนก็เต่าดิ
โอ้ย
เออตัวละเท่าไหร่เนี่ย
อยากตัดนี่
นี่นี่ตัวนี้เท่าไหร่นี่ตัวนี้เนี่ย ตัวนี้เท่าไหร่เนี่ย
ร้อยห้าสิบครับ
เมื่อวานเมื่อวานพาหมาเห่าด้วยนะ
เออเอาทำท่าเหมือนน้องสิทำไมเหมือนกันเลยอ่ะ
ในเมื่อวานขอ ขอเสียงเมื่อวานหน่อยที่ว่า
เออ
หลอกให้หมาเห่าเออ
เออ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  เออเอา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  เอาใหม่สิทำใหม่สิ เออ
เชื่อไหมว่าน้องไม่ร่าเริงแบบนี้สักทีเลยนะเนี่ยนอกจากเล่นกับ
ใช่ไหม
โอ้
เออเออโอ้แสดงว่ารักต้าวหยองเออเออเออ
เออรักมีเพื่อนมีเพื่อนเล่น
เอาทำไมหนูทำเสียงเหมือนหมาน้อยจังเลยอ่ะ
โหพี่เขารังแกใช่ไหม
เอาเอาอย่างที่สูสิ
ทำไม่เป็น
พี่สุต้องให้พี่ฟิล์ม
เอาเหรอ
หมาเล็กอ่ะ
เออ เออ โอ้ยเนาะ เออ จมูกไม่มีเหมือนต้าวหยองเลย
โอ้
มองแรงน่ะมองแรงน่ะ
ทุบไปเลยจ้าดีเนี่ย
เขามีสัตว์นะมีสัตว์
ไม่กัดเฉือน
รอรอ น้องชื่ออะไรคะ
โมชิ
ชื่อพี่เวยน้องอาเวยครับ
แล้วเราขอชอบชื่อชื่อหมาเป็นทางเป็นทางนั้นเนาะ
เราเชื้อสายจีนเนาะ
ทางนั้นเพราะว่าเพราะว่าน้องพ่อกับแม่น้องเป็นจีน
อ๋อเหรอคะ
เป็นหมาจีนจากจีน
อ๋อ พี่น้องเอ้ยเบิ้งเอาเอาเอาเออเอา
โอ้
เออเอาหยอกกันต้องไปเอาเออเออ
เดี๋ยวนะ อย่างที่หยอกกับหยองนั้น
เอา
หางก็ดุกดิกใส่หน้าป๊าป๊า
เอาคาบเลยอยากได้เหรออย่าบอก
ถ้าผมคิดเป็นหนูเลย
ถอยหลังไป
ว่าปิดมาเกาอีก
ถอยหลังไป
อย่าตดใส่นะ
นั่นลาแต่มันแรงมากเลยนะหมาพันนี้
น้องอื้อใส่รถไหม
แรงมันแบบสุดๆเลยดิ
ทำไม
น้องอื้อใส่รถ
อะไร
อะไรนะครับ
น้องอื้อใส่รถอื้อใส่รถไหม
ไม่ไม่อื้อไม่ไม่ฉี่ไม่อื้อ
ไม่เหมือนต้าวหยองเราต้องอื้อทุกที่ เอา
ถ้าเกิดปวดฉี่จะปลุก
เอ๊ะปากบ่อยมาก
มาเบี้ยปากทำไม
แต่เมื่อกลาง
โทรศัพท์
แต่เมื่อกลางวันน้องแบบ
เอาหมาไปโทรศัพท์ได้เหรอ
ทีนี้น่ะเอาพ่อพ่อไปนอนแล้วทีนี้ต้องถือกุญแจรถไปด้วยน่ะกุญแจรถเกือบขิดอ่ะ
ทำไมโอ๊ยต้องแพง
น้องน้องกัดเล่นแบบ
เออเออเอาเลียเลยเอาเอา
แต่ว่าไอ้เต้าสายเสียบชาร์จแบตคือขิดแล้ว
อุ้ยหนักเหมือนต้าวหยองเลยค่ะเหมือนกันเลย
หนึ่งอัน
จริงเหรอ
โอ้
อืม
ย
นี่เออ
น้องเหมือนอึ่งอ่ะ
ทำเสียงสิ
น้องเหมือนต้มอึ่งมาก
เออทำเสียงหน่อยเลยเอาดูไงนะเอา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  เออกัดกันได้เร็วกัดกันได้เร็ว
มีแต่คนบอกว่าระวังระวังเต้ามันมาขโมยไปเลี้ยงนะ บอกเอาไปเลี้ยงให้เลยไม่ต้อง
เมื่อกี้ต้ายกเครื่องสำอางแล้วจะมาอยู่เต็นท์นี้ละ
จะ จะอุ้มจะอุ้มน้องไปให้เต้าแล้วไปอยู่กับเต้า
มากเลย เราอยากได้
พ่อมาเล่นด้วยยัง
อ้อนเหมือนกันเลย
อะไรเหมือนอ่ะ
พ่อมาเล่นด้วยยังพ่อมาเล่นกับน้องยัง
อย่าง
ตาอุ้มให้พ่อเล่นหน่อย
พ่อไม่ว่า
อืมกินอะไรอ่ะอ้วน
ให้กินข้าวแค่วันละมื้อพอ
โอ้โหแล้วน้องก็ผอมหรอก
โอ้โหกินมื้อนึงเยอะมาก
อ่าอุ้ยเอาน้ำเปล่ามาให้เหรอ
อาหารถุงนึงแทบหมดอ่ะพี่แม็ก
พี่หญิงเป็นยังไงบ้างยังไม่โทรไปถามข่าวเลย
ใช่นะครับ
เป็นไรอ่ะ
พี่หญิงแต้วเหรอ
เอาพี่เป็นไร
เป็นไรอ่ะ
ไม่รู้ไม่มีคนบอกนี่อยู่ในไลฟ์
อ้าว
แต่ยังพี่ยังไม่เห็นยังไม่โทรไปถามข่าว
พี่หญิงเป็นไรทุกคน
เอาพี่หญิงเป็นไรครับ
พี่ต้าวหยองน่ารัก
รู้แต่ว่าพี่หญิงกลับกลับบ้านอ่ะ
พี่ต้าวหยองน่ารักโอ้ยหนัก
อุ้มน้องไม่ไหวหรอก
อุ้มไม่ไหวสักที น้องจะกินน้ำ
อีกประมาณเดือนหนึ่งก็อุ้มไม่ไหวละเราอ่ะ
เชื่ออยู่เออจะจะต้องทำมันยังไงอ่ะจะเคลื่อนย้ายมันยังไงนี่
ก็ต้องให้น้องเดินเองอ่ะ
ต้องซื้อวีลแชร์
ขยันเช็ด ขยันเช็ดเท้าเอานิดนึง
ก็ต้องซื้อรถเข็นเด็ก
มีแต่คนบอกให้ซื้อหมอก็บอก
อัปเดตหน่อยครับ
ไม่ไม่งั้นเธอจะหลังหักแน่นอน
น้องหญิงเป็นอะไรครับ ลูกหมูอยากได้แน่เลยมีคนมาใช่ไหม
วันนี้พาน้องไปให้หมอดูมา
หมอดูว่าไงเจอ
หนูเลี้ยงพันธุ์นี้ไม่เก่ง
ก็แบบว่าสุขภาพ
นกคู่ยัง
เอ้ย
สุขภาพอะไร
พันธุ์นี้มันดื้อใช่
แม่แม่แพนไม่กล้าให้น้องเจอกันน่ะ
ใช่ หนูต้อง
ต้นช่างน้องก็ไม่กล้
เลี้ยงหมาที่มันแบบ ถ้าพันขนก็รักษายากเหมือนกัน
ขนาดพี่หมวยยังขนาดนั้นเลย
ใช่ ฉีดวัคซีนเข็มต่อไปแล้วก็ต้องพาน้องไปเจาะเลือด
ป๊าป๊ากินน้ำไหม
เอา เอามาให้เรากินเองกับน้องกินนี่แหละ
เอาหนูขึ้นนางทางมาไปเนี่ย หนูเวทานี
เธอสิมางอตาเห็นพี่แก้วบอก
เอาเสียงใหม่สิเออเอาเอาเออเอาเอาโอ้ยเนาะ
ลดความค่ะอ๋อ
ป้าหูหอดทาน
เออ
ท่าหมา
เอาขอเสียงด้วยเร็วๆเอาเสียงด้วย
โอ้ย
นั่นเออเออ
เนี่ยมันก็หนาหมาก็ทำอย่างนี้จริงๆนะประเด็นอ่ะ
เออ
โอ้หางจะหางหนูแล้ว
อุ้ยดาราอีหลีเนาะอีหลี ยาอีหลีเนาะสมก็เป็นดาราจริงเนาะ
เออ
เป็นม้าก็ได้ เอารูปใครมาเอารูปน่าจะบรรพบุรุษแก
ทำไมเน็ต ทำไมเน็ตเราหมุนซิ่วๆ
มีคนไม่มีเน็ต
เน็ตช้ามากจริงๆอยู่นี่มีเน็ตแค่สองขีด
อุ้ยแปดร้อยเก้าสิบคนมาดูกันเอ่ย โอ้ยมันไม่
เฮ้ยเมื่อกี้เสียงน้องเหรอ
เสียงน้องหยองเนี่ย
น้องหยอง
ไม่ใช่น้องใหม่
พี่แม็กเขาเข้าดูไม่ได้
เหมือนเม็ดดูไม่ได้พี่น้องหมุนที่หลิวที่หลิวเลย
ต้าเป็นคนชอบหมา
อะไรได้เดียวเดียว
อืม
โอ้ยน้องกัดอีกแล้ว
โอ้ย แย่งน้ำน้องอีก
น้องกัดอีกแล้วเออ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 
ดูน้องสิ
แต่งหน้าเร็วมากคุณหมอ
อ๋อนี่มันกี่ทุ่มแล้วอ่ะเธอ
ใจหายไหมครับ ใจหายไหม
หาย
นิดเดียว นะหนู
มาน้อง
น้องจะไม่ออก
เขี้ยวอ่ะ
ไม่ออก
เน็ตไม่เต็มใจ เน็ตขี้เกียจมาก
เราต้องปิดผ้าไว้สนิทน้องถึงจะอยู่
แล้วน้อง โอ้ยน้องเหงา
กลัวน้องเหงาเหรอ
ได้
มันนอนอยู่เป็นเพื่อนน้องไหม
หากฉันจะรัก รักใครสักคน เรื่องของเหตุผล สำคัญให้กว่าจิตใจ จะบอกว่ารักเพราะอยากจะรัก ก็คงไม่มากเกินไป